ตรงข้ามใช่ไหม
เขาก็ตอบ he Gabriel ข้อที่สอง
อ่าบวกด้วยอะไรครับจำนวนตรงข้าม จำนวนตรงข้ามของอะไรครับของตัวลบ
อะไร
ใช่ไหมครับเช่นสมมุติว่าครูบอกว่า ห้าลบ ลบสาม ห้าลบกับลบสาม นะครับ ห้าลบกับลบสามตัวตั้งคงเดิมใช่ไหมครับ เปลี่ยนลบเปลี่ยนลบเนี่ยมาเป็นบวก
She อะไร
แล้วก็เปลี่ยนลบสามเป็นจำนวนตรงข้ามจำนวนตรงข้ามของลบสามก็คือสามใช่ไหมครับ
ข้อสาม
นะครับเพราะฉะนั้นได้แปด อ่าเพราะฉะนั้นได้แปด นะครับ
What does Harry like?
อ่ะ
Harry เป็นยังไงลักษณะ
เพราะฉะนั้น การลบจำนวนเต็ม นะครับ ตัวตั้งลบด้วยตัวลบเนี่ยตัวตั้งคงเดิมนะครับ เปลี่ยนลบเป็นบวก เปลี่ยนตัวลบเป็นจำนวนตรงข้ามของตัวลบ
ข้อที่สี่
นะครับ อ่านี่คือการลบ จำนวนเต็ม นะครับ
What are
ต่อไปการคูณจำนวนเต็ม
are Nina and
การคูณจำนวนเต็ม
Mina like?
อ่า
ก็จะตอบว่า
จำนวนเต็มบวกคูณจำนวนเต็มบวกได้ผลลัพธ์เป็นจำนวนเต็มอะไรครับ
Very
โอ้ยแล้วหัวข้อ
จำนวนเต็มบวกถูกต้องต่อไป การคูณจำนวนเต็มลบ กับจำนวนเต็มลบได้ผลลัพธ์เป็น
งงปะ
เป็นบวกถูกต้องครับ นะการคูณจำนวนเต็มลบกับจำนวนเต็มลบจะได้ผลลัพธ์เป็นจำนวนเต็มบวก
ข้อที่เจ็ดให้
นะครับเพราะฉะนั้น
The dialogue
สองข้อก็คือที่ครูบอกเมื่อสักครู่นี้ก็คือจำนวนเต็มบวก
Owner
จำนวนเต็มบวกคูณกับจำนวนเต็มบวกและจำนวนเต็มลบคูณกับจำนวนจำนวนเต็มลบเราก็สรุปว่า
Owner แปลว่าอะไรคะ
ถ้าตัวตั้งและตัวคูณมันมีเครื่องหมายเหมือนกันคูณกันผลลัพธ์จะได้เป็นจำนวนเต็มบวกนะครับ
เป็นภาพของ
ต่อไป
บอริส
การคูณ
สารสภาจะ
นะครับการคูณที่ตัวตั้งและตัวคูณ
ว่าเป็นภาพของภาพที่
มีเครื่องหมายต่างกันเช่น ตัวตั้งเป็นบวกตัวคูณเป็นลบ หรือตัวตั้งเป็นลบตัวคูณเป็นบวก นั่นก็คือเครื่องหมายมันต่างกันใช่ไหมผลลัพธ์จะได้เป็นบวกหรือลบครับ ผลลัพธ์จะได้เป็นบวกหรือลบครับ
มีกี่คนอ่ะ มีสามคนพอดีเลยอ่ะ
เป็นลบนะครับเป็นลบ
แฮร์รี่ ใครเป็นแมน
เพราะว่าเครื่องหมายต่างกันคูณกันได้ลบนะครับแต่เครื่องหมายเหมือนกันคูณกันจะได้บวกนะครับ
เออมาช่วยกันนะ
อ้าวต่อไปการหาร การหารจำนวนเต็ม ครูบอกเนี่ยใช่ไหมครับว่าการคูณการหารจำนวนเต็ม นะครับ มันมีสูตรเหมือนกันใช่ไหม ใช่เปล่า มีสูตรเหมือนกันดังนั้น การหารจำนวนเต็มถ้าจำนวนเต็มบวกหารจำนวนเต็มบวกได้จำนวนเต็มอะไรครับ
Dash come here. Oh no.
ครูบอกหารหารมันเหมือนการคูณเมื่อกี้เราเราสรุปการคูณไปว่าไง
บวกค่ะเต็มบวก
อ่าได้จำนวนเต็มบวกนะครับ ถ้า จำนวนเต็มลบหารด้วยจำนวนเต็มลบจะได้ผลลัพธ์เป็น
Excuse me ไม่ต้องดี Excuse
เต็มลบเป็นเต็มบวก
เป็นบวกเพราะมันเหมือนการคูณใช่ไหม
ไป
ต่อไปถ้าเครื่องหมายต่างกันหารกันได้ผลลัพธ์เป็นอะไร
เออ ต่อเลย carry ต่อ
ลบ
เป็นลบนะครับเป็นลบเหมือนการคูณเพราะนั้นหลักการจำการคูณการหารใช้หลักการเดียวกันในการจำนะครับ
Yeah.
อ่ะทีนี้เมื่อสักครู่นี้ นะครับ อ่าเขาบอกว่า สิ่งที่จะต้องจำก็คือการหารเนี่ยตัวหารจะต้องไม่เป็นศูนย์เหมือนที่ครูบอกว่าห้าหารด้วยศูนย์เนี่ย นะมันไม่สามารถหารได้นะครับเพราะเขาไม่ได้กำหนดไว้ มันจะหารแบบไหนนะครับแต่ถ้าเราคิดถึงในเรื่องของสมมุติเรายกตัวอย่างอย่างที่บอกขนมเค้ก มีขนมเค้กห้าชิ้นแบ่งให้ลูกศูนย์คนอย่างเงี้ยมันเป็นไม่เป็นไปไม่ได้มันไม่จะแบ่งให้ใครใช่ไหมเพราะฉะนั้นการหารเนี่ย นะครับ มันจะหารได้ ตัวหารจะต้องไม่ใช่ศูนย์นะครับ เป็นตัวอื่นได้แต่ห้ามเป็นศูนย์ต่อไปทีนี้เมื่อสักครู่เราคุยกันไป เรื่องของสมบัติของเลขหนึ่งกับเลขศูนย์ใช่ไหม อ่ะก็สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ นะครับ ก็คือถ้าศูนย์ ศูนย์ไป ไปคูณจำนวนใดจะได้เป็นศูนย์หมดถูกไหมครับ แต่ถ้าศูนย์ไปบวกจำนวนใดก็ได้จำนวนนั้นถูกไหมครับ อ่ะ ยกเว้นศูนย์อย่าไปหารจำนวนใดนะครับนะหารไม่ได้นะครับ สมบัติของเลขหนึ่งก็คือหนึ่งไปบวกจำนวนใดมันก็จะเพิ่มเป็นหนึ่งหน่วยใช่ไหม หนึ่งไปลบจำนวนใดก็จะลบไปหนึ่งหน่วย หน่วยไปคูณจำนวนใดก็จะได้จำนวนนั้น หนึ่งไปหารจำนวนใดก็ได้จำนวนนั้นเหมือนกัน นะครับ ต่อไปอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องสมบัติการสลับที่ สมบัติการสลับที่ของการบวก นะครับ สมบัติการสลับที่ของการคูณ ที่เขาบอกว่าเป็นสมบัติการสลับที่ของการบวกการคูณหมายถึงว่าถ้าเกิดว่าตัวตั้งกับตัวบวกมันสลับตำแหน่งกันหรือตัวตั้งกับตัวคูณมันสลับตำแหน่งกันผลลัพธ์ยังคงเท่าเดิมถูกไหมครับ อ่าเช่นห้าบวกสามเท่ากับสามบวกห้า หรือห้าคูณสามเท่ากับสามคูณห้า อ่าอย่างนี้เรียกว่าสมบัติ
ไหน
สมบัติอะไรครับการสลับที่ของการบวกและสมบัติการสลับที่ของการคูณนะครับนะมันยังคงมีคำตอบเท่ากันนะครับเมื่อเมื่อสลับที่นะครับ
ตรงไหนอ่ะบรรทัดไหน
ต่อไปสมบัติการเปลี่ยนหมู่ สมบัติการเปลี่ยนหมู่
ตรงไหน Yes, of course.
ก็คือ นะ มันก็จะมีอยู่สองอย่างเหมือนกันสมบัติการเปลี่ยนหมู่ของการบวกกับสมบัติการเปลี่ยนหมู่ของการคูณ นะครับ อ่าเช่นนะครับเดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดูบนกระดานนิดนึง
Yes.
อ่าอันนี้คือห้าบวกเล็บสามบวกสองนะครับ ถ้าเราจะใช้สมบัติการสลับที่ของการบวกไม่สังเกตนะ เครื่องหมายบวกเหมือนกันนะครับทั้งนอกและในวงเล็บเวลาสลับที่ก็คือ
อ้าวสรุปกันที่
เอาตัวที่อยู่นอกวงเล็บเข้าไปไว้ในวงเล็บ
A B C D
ใช่ไหมครับและเอาตัวที่อยู่ในวงเล็บ
E
ออกมาไว้นอกวงเล็บแทนหนึ่งตัว อ่า อ่ายกตัวอย่างอย่างนี้ครับห้าเดิมอยู่นอกนอกวงเล็บใช่ไหมครูก็เอาไปใส่ไว้ในวงเล็บ
โอเค
นะครับเอาสามไว้ในวงเล็บคงเดิมเอาสองไปไว้นอกวงเล็บ
นี้จบแค่นี้
ผลลัพธ์ก็ยังคงได้เท่ากันอันนี้เท่าไหร่ห้า ห้าบวกห้าเป็นสิบอันนี้แปด แปดบวกสองเป็นสิบเท่ากันอันนี้คือสมบัติการสลับที่ของการบวก แต่ถ้าเป็นสมบัติการสลับที่ของการคูณ
พรุ่งนี้เรียนหรือยัง
นะข้างนอกข้างในวงเล็บก็จะเป็นเครื่องหมายคูณนะครับ
มีไหมพรุ่งนี้
อย่างนี้ เห็นไหมครับเหมือนเดิมเอาห้าไปไว้ในวงเล็บนะครับเอาสามไว้ในวงเล็บเหมือนเดิมเอาสองไว้นอกวงเล็บ
มีใครว่าพรุ่งนี้ อ๋อมีเดี๋ยวพูด
นะครับ สาม สอง หก หก ห้า สามสิบสิบห้าอันนี้ห้าสามสิบห้าสิบห้า
สองพรุ่งนี้เดี๋ยวคุณครูจะเขียนคลิปวิดีโอไว้ให้ใน
สองสามสิบเห็นไหมครับ อันนี้เรียกว่าสมบัติการเปลี่ยนหมู่
แล้วจะให้
สมบัติการเปลี่ยนหมู่ของการคูณ
แล้วก็
นะครับ
เขียนสรุปมา
อ่ะ ต่อไปตัวสุดท้ายคือสมบัติการแจกแจง
น่าจะเป็นเกี่ยวกับพวกไวยากรณ์การใช้
สมบัติการแจกแจง
like look like อะไรเงี้ย
ข้างนอกจะเป็นเครื่องหมายคูณข้างในข้างในวงเล็บจะเป็นเครื่องหมายบวก
เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะจะส่งให้แล้วก็
เช่น ห้าคูณวงเล็บ
เขียนเป็นคลิป
สามบวกสอง
ส่งมาใน ในช่อง
เห็นไหมครับว่านอกวงเล็บเป็นเครื่องหมายคูณในวงเล็บเป็นเครื่องหมายบวก
จะส่งคลิปวิดีโอให้ตอนเช้า
เห็นไหม
ค่ะ
เวลานักเรียนแจกแจงคำว่าแจกแจงหมายถึงห้ามันคูณในวงเล็บใช่ไหมห้าคูณทุกตัวที่วงเล็บเพราะนั้นห้าคูณสามแล้วก็ห้าคูณสองนะครับห้าคูณสามแล้วก็ห้าคูณสอง อ่าวงเล็บแรกก็ห้าคูณสาม เครื่องหมายบวกเอามาครับเครื่องหมายบวกเหมือนเดิมวงเล็บที่สองห้าคูณ
ไม่จะเอากันบ้านดี
ห้าคูณสองเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นการแจกแจงเวลาแจกแจงมาพูดจะเป็นสองวงเล็บ นะครับ นะการแจกแจงก็คือความหมายตัวที่อยู่หน้าวงเล็บก็คือตัวคูณเนี่ยเอาไปคูณทุกตัวที่อยู่ในวงเล็บ นะครับเพราะฉะนั้นคำตอบจะได้เท่ากันไหม ไปครับสามบวกห้า ห้า ยี่สิบห้าใช่ไหมครับ อันนี้ได้เท่าไหร่ สิบห้า บวกสิบได้เท่ากับยี่สิบห้าเหมือนกัน
ยี่สิบห้า
นะครับอันนี้เรียกว่าสมบัติการแจกแจง นะครับ นักเรียนมักจะจำสับสนระหว่างระหว่างสมบัติการแจกแจงกับสมบัติการเปลี่ยนหมู่ เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องระวังให้ดีๆนะครับแล้วก็ต้องหาเทคนิคหรือหลักการจำให้ได้ว่ามันแตกต่างกันตรงไหนนะครับ อ้าว นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็สรุปบทที่หนึ่งไปแล้วนะครับในครั้งต่อไปครูก็คงต้องขึ้นเรื่องใหม่ นะครับแต่ในวันพรุ่งนี้นักเรียนคงจะต้องทำแบบฝึกหัด เพื่อเป็นการทบทวนก่อนนะครับนะและพรุ่งนี้พรุ่งนี้มีคาบที่เท่าไหร่ไม่ทราบนะครับเดี๋ยวครูจะแจ้ง นะในช่วงนั้นนะครับ นะว่านักเรียนให้นักเรียนทบทวนอะไรแล้วก็ให้ทำแบบหัดอะไรนะครับ
คาบสุดท้ายครับ
นะครูก็จะให้แบบหัด ไปในไลน์นั่นแหละนะครับ นะนักเรียนก็ไปลอก ไปลอกนะไปลอกใส่สมุดนะลูก นะมันจะมีสิบข้อนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เรียนจะเห็นนะครับมันจะมีสิบข้อแล้วนี่ก็ลอกใส่สมุดนะครับแล้วก็เท่ากับคำตอบได้เท่าไหร่ใส่ไหมครูแล้วก็นะลองลองถ่ายรูปส่งให้ครูในไลน์เนาะมีไลน์ครูใช่ไหม อ่าอ่าส่งมาในไลน์ครูนะครับ นะในไลน์ครูอย่าไปส่งไลน์คนอื่นนะ นะ แล้วไม่ต้องไว้ใจเพื่อนนะไปฝากเพื่อนส่งไม่ได้เดี๋ยวเพื่อนไม่ส่งให้เรานะครับ นะเพราะฉะนั้นเราต้องส่งด้วยตัวเองนะครับ นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ครู จะส่งไปให้ในช่วงเวลาที่มีการเรียนการสอนนะครับของม หนึ่งนะครับ อ่าสำหรับวันนี้นะครับก็คงไว้เพียงเท่านี้นะครับนักเรียนอาจจะต้องเตรียมตัวที่จะเรียนในคาบที่สองนะครับอ่าสำหรับวันนี้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับบ๊ายบาย
ขอให้มันกดไลค์ ขอให้มันกดไลค์แล้วก็